เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้นะครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 4 สระบุรี ร่วมกับสมาคมคนพิการจังหวัดสระบุรีก็มีการจัดอบรม แกนนำอาสาสมัครดูแลฟื้นฟูผู้พิการนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมนั้นมีทักษะความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้พิการในชุมชนและของหมู่บ้านของตัวเอง อีกทั้งยังจะนำความรู้นั้นไปขยายผลต่อด้วย
เพื่อนผู้นำคนพิการอาสาสมัคร
ที่โรงแรมเกียวอันสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 4 สระบุรี ได้ร่วมกับสมาคมคนพิการจังหวัดสระบุรี ได้จัดอบรมแกนนำอาสาสมัครดูแลฟื้นฟูสุขภาพผู้พิการ โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมจะได้นำความรู้และทักษะไปดูแลผู้พิการหรือขยายผลต่อในการดูแลช่วยฟื้นฟูผู้พิการในชุมชนหรือในหมู่บ้านของตัวเองต่อไป ซึ่งก็มีอาสาสมัครแกนนำคนพิการที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในจังหวัดสระบุรี และอาสาสมัครจากประชาชนทั่วไปรวม 60 คนเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ โดยนายแพทย์ชลอ ศานติวรางคณา ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 4 เป็นประธานเปิดการอบรม
ด้านสุขภาพ ด้านอาหาร และด้านสังคม ชุมชนต้องเข้ามามีบทบาท มีส่วนร่วมในการส่งเสริม ดูแลสุขภาพในการจัดงานในครั้งนี้ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย 60 คน 1 แกนนำอาสาสมัครคนพิการจำนวน 30 คน อาสาสมัครจำนวน 30 คน รวมทั้งสิ้น 60 คน การดำเนินนำ
มาเลยค่ะเขากำลังถ่ายทอดเลยค่ะ
สำหรับการอบรมอาสาสมัครการดูแลฟื้นฟูสุขภาพผู้พิการ ในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน จัดขึ้นเพื่อให้อาสาสมัครแกนนำคนพิการที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในจังหวัดสระบุรี และอาสาสมัครที่มาจากประชาชนทั่วไป ที่เขารับการอบรมนั้นมีความรู้และทักษะในด้านของการดูแลสุขภาพผู้พิการ และนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนได้
ในส่วนวันนี้คือในเรื่องของการอบรมฟื้นฟูคนพิการเนี่ยนะครับ งบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยเราคือสปช.เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณ นะครับ ในส่วนของการสนับสนุนในภาพรวมขององค์กรคนพิการเนี่ยสปช.ได้ตั้งงบประมาณไว้ นะครับในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยคือ14 บาทต่อหัวประมาณ15 บาทต่อหัวประชากร ของคนไข้คนของประชาชนบัตรทองนะครับ ซึ่งสระบุรีเนี่ยถ้ามีประมาณ 300,000 กว่าคนนะฮะถ้าคูณ15 บาทไปก็ 4-5 ล้านแล้วนะครับตรงเนี้ยเงินตรงเนี้ย ก็มาใช้สำหรับคนพิการนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาใช้ในส่วนของร่วมกับกองทุน อบจ.นะครับ ตั้งกองทุนอบจ.ขึ้น โดยสมทบทุน เท่ากันนะฮะถ้าออกส่วนคนละ 100% เท่ากันนะครับ ก็ตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา เพื่อสนับสนุนองค์กรคนพิการ แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลที่ดูแลคนพิการตรงนี้ นะครับ ในส่วนของงบประมาณตรงนี้เนี่ย องค์กรคนพิการสามารถขอได้อย่างวันนี้นะฮะก็ขอส่วนสปช.และส่วนขององค์กร คนพิการจากอบจ.นะครับ เงินตรงนี้เนี่ยเอื้อประโยชน์ถึงชุมชน นะชุมชนสามารถเอาไปใช้ในการปรับปรุงในเรื่องของอาคารสถานที่ในใช้ในการดูแลคนพิการในใช้ค่าตอบแทนสำหรับคนพิการ นะฮะส่วนวันนี้เนี่ยการอบรมที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถไปใช้ดูแลคนพิการที่ติดบ้านติดเตียงได้ต่อไป คนพิการที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นอกจากนี้แล้วยังมีกองทุนตำบลที่สปช.ร่วมกับ เรียกว่าท้องถิ่นเองเข้าไปดูแลตรงนี้นะฮะซึ่ง คนพิการหรือองค์กรคนพิการสามารถไปขอส่วนของกองทุนท้องถิ่นหรือกองทุนตำบลตรงนี้ได้ เพื่อไปลักษณะไปดูแลคนพิการที่อยู่ในชุมชนในการไปดูแลถึงบ้านไปป้อนอาหารไปดูแลคนพิการที่เคลื่อนไหวไม่ได้ หรือมีความจำเป็นต้องดูแลทางการด้านสุขภาพ นี่คือ ระบบที่สปช.สนับสนุนทั้งหมดครับผม
เข้ามาเร็วค่ะ เดี๋ยวพี่เขาเดินกลับไปแล้วต้องเอาหมอนรองตรงไหนคะ
โดยการอบรมครั้งนี้เป็นการให้ความรู้ฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับผู้พิการด้านการเคลื่อนไหว การฝึกปฏิบัติการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์สำหรับคนพิการ โดยมีนางสุภาพรเทพพานิชนักกายภาพบำบัดชำนาญการโรงพยาบาลสระบุรี เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่และฝึกปฏิบัติจริง ภายใต้การสนับสนุนของการดำเนินงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต 4 สระบุรี ทั้งนี้การจัดอบรมแกนนำอาสาสมัครดูแลฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการ โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 4 หรือว่าสปสช.เขต 4 สระบุรี ร่วมกับสมาคมคนพิการจังหวัดสระบุรีจัดขึ้น ซึ่งก็จะทำให้อาสาสมัครที่เข้ารับการอบรมนั้นมีความรู้ในการดูแล และฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับคนพิการ ตลอดจนผู้สูงอายุที่มีความจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูในระดับชุมชนตำบลหมู่บ้าน โดยเป็นความร่วมมือของโรงพยาบาลสระบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ได้ให้การสนับสนุนทางด้านวิชาการทำให้อาสาสมัครในชุมชนมีการพัฒนาศักยภาพ มีความเข้มแข็งและเกิดทักษะความรู้อย่างแท้จริง สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้
ดิฉันนางสาวสุมาลีทวงศ์เพชรนะคะนายกสมาคมคนพิการจังหวัดสระบุรีค่ะวันนี้ทางสมาคมของเราได้จัดโครงการแกนอบรมแกนนำอาสาสมัครคนพิการนะคะเพื่อไปฟื้นฟูสุขภาพคนพิการนะคะเนื่องจากสภาพปัญหาคนพิการที่นอนติดเตียงอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆนะมีจำนวนมากนะคะแล้วก็ไม่มีคนที่จะดูแลหน่วยงานก็เข้ายังไม่ถึง นะคะ เนื่องจากบุคลากรของหน่วยงานอาจจะไม่เพียงพอ เราจึงได้จัดอบรมแกนนำอาสาสมัครเพื่ออบรมเพื่อเอาความรู้ที่ได้รับจากคุณหมอในวันนี้นะคะ ไปดูแลคนพิการฟื้นฟูคุณภาพชีวิต ให้คนพิการมีความเป็นชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เราจะจัดทั้งหมด 3 กิจกรรม คือกิจกรรมที่ 1 ก็คือจัดการอบรม 1 วันนะคะ เพื่อให้ได้รับความรู้จากคุณหมอลงไปพื้นที่เพื่อไป ดูแลคนพิการอย่างถูกต้องและถูกตามหลักทางการแพทย์นะคะ โครงการที่ 2 ก็คือที่จะลงพื้นที่ลงเยี่ยมคนพิการแต่ละเคสนะคะ ลงไปพื้นที่เลยไปฝึกปฏิบัติจริงนะคะกิจกรรมที่ 3 ของเราก็คือที่เอากิจกรรมที่ลงเคสไปแล้วมาประกวดกันว่าใครดูแลคนพิการได้ดีที่สุดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ดูแลคนพิการด้วยนะคะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยอาสาสมัครคนพิการ 30 คน อาสาสมัคร ทั่วไปคนปกติอีก 30 คนเป็น 60 คนค่ะ คาดว่าการนี้ก็ทำให้คนพิการที่อยู่ติดเตียง หรือว่าไม่สามารถมีญาติดูแล ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ของ PTV ด้วยใช่ไหมครับ พีที่มาทั้งสองเลยใช่ไหมครับเคเบิลทีวี
และนี่เป็นการรายงาน Breaking News ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปครับ